อ่ะเมื่อวานนี้ใครไปไหนเนี่ยใครแถวเนี่ย
สองคนสองใคร
ไปดูคอนเสิร์ตกันมาใช่ไหมคะสองสาวที่นั่งข้างๆนี้
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ไหมคะคอนเสิร์ตคุณโตเป็นยังไงสนุก
ค่ะ
แล้วเคยชวนไหม
ไหมคะ
สนุกมาก
อ้าวสนุกมากอีก
สนุกมากด้วยนะคะ Play Day Concert เขาบอกเป็นวันอยากเล่นโอ้โหเป็นวันอยากเล่นของน้องโตนะคะเขาบอกเล่นทุกอย่างเลยเปียโนกีตาร์
นี่ไง จริงเหรอเล่นทุกอย่างด้วยเอาแบบ
ใช่
Greece Got Talent ด้วยเหรอ
ใช่เล่นละคร <laughs> เล่นละครนะคะแล้วก็มีเพลงเนี่ยทุกแนวเลยมีลูกทุ่งด้วยแล้วก็
อ๋ออ๋ออ๋อ
ใช่
เต้นด้วยเขาไม่เคยเต้นเลยเนาะ
อืม
ไม่ผมรู้สึกว่าโตโตขึ้นไหม
คอนเสิร์ตนี้เต้นด้วย โตขึ้นตัว
โตนี่หมายถึงว่าบุคลิกอะ
ใช่
นะ
ดูเป็นหนุ่มเนาะ
อืม
คือเราก็บอกว่าตอนนี้ก็มีแขกรับเชิญมาอาตุ้ยตุยนะคะมาเป็นแขกรับเชิญแล้วก็ตอนแรกเป็นผีแพงแล้วก็มาสลัดภาพเป็นเลดี้กาก้าอยากเห็นภาพอ่ะขอช
อืม
นี่ไง
มหน่อยขอชมหน่อยค่ะเอาล่ะโอ้โห
อ๋อโตก็เล่นด้วยนั่นน่ะโอ้คือท่านี้กาก้าไม่เต้นมักกระโดดตบอ่ะ
นั่นน่ะสิ
ท่าน้องไบร์ทนี่แหละ
เหรอ
เอ
กระโดดตบกระโดดตบ
อใช่
<laughs>
วันนี้พี่ยุชอบแซวน้องใบชอบเต้นท่าแอโรบิกนี่
เออไบร์ทท่าเนี้ย
เออ
ท่าแอโรบิก
ท่านี้ใช่ไหม
คือน้องไบร์ทเขาเขาผมบอกความลับอยู่ข้อหนึ่งไบร์ทเนี่ยเวลาเต้นในสถานบันเทิงถ้ามีโอกาสเข้าไปเธอจะเต้นเหมือนเต้นแอโรบิกอ่ะ
นิดหน่อย
เออเราเต้นท่าแอโรบิกเราเต้นอย่างอื่นไม่ได้ท่าอย่างนี้แหละ
เอาแล้วไปบอกยอมรับอีกต้องปฏิเสธ
นี่แหละค่ะสนุกสนานมากเลยเขาบอกโอ้ยแฟนๆนี่โยกกันก็แบบโอ้โหคน
อ่ะ คนแน่นเลยใช่ไหม
คนเต็มเลยค่ะสนุก
แน่น
นี่ไง
มากอืม
โอ้โห
นี่เป็นศิลปินที่น่าชื่นชม
พี่ขวัญชอบมากเลยใช่ป่ะคะ
โอ้พาลูกไปดูค่ะ
โอ้โหสุดๆอ่าอันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งคอนเสิร์ต
อ่า อ่ะ คุณเอกราช แจ้งบ็อกออฟฟิศอันดับหนึ่งสักนิดหนึ่ง